ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับท่านใดที่มีความสนใจต้องการจะฝึกบินพารามอเตอร์นะครับ สำหรับ ทีมของเราเขาเรียกทีมว่า ร่มบินตรังนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะบินได้นะครับเราต้องศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆอย่างเช่น YouTube นะครับหรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆอันดับแรก เมื่อหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วก็มา หากลุ่มนะครับหาทีม มาดูพี่ๆในกลุ่มเขาบินนะครับว่าแต่ละคนแต่ละเครื่อง มีทักษะในการบินแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ เพราะกีฬานี้ก็จะเป็นกีฬาเฉพาะทางเฉพาะด้านนะครับที่ต้องอาศัยความชำนาญการฝึกฝนการฝึกซ้อม เพื่อเวลาเราบินจะได้มีความปลอดภัย เมื่อเราดูพี่ๆเขาบินไปแล้วนะครับหลังจากนั้น เมื่อพี่ๆเขา landing นะครับก็จะมีครูฝึกมาคอยแนะนำ สำหรับคนที่ต้องการจะฝึกกีฬาพารามอเตอร์นะครับ ส่วนมากเราก็จะบินกันที่สนามกีฬาทุ่งแจ้ง เมื่อพี่เขา landing เสร็จแล้วเราก็มาฝึกดึงร่มนะครับที่เราเห็นก็เป็นการวิ่งร่มนะครับหาทิศทางลม ใช้กำลังขาในการวิ่ง ฝึกการดึง การบังคับร่ม คานดูว่าทิศทางลมลมมาจากฝั่งไหนการควบคุมร่มนะครับ ร่มแต่ละชนิดแต่ละประเภทก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกการแบกเครื่อง เมื่อมีร่มแล้วนะครับก็จะมีเครื่องในการดันตัวเราให้ขึ้นไปด้านบน ก็ฝึกความคุ้นเคยนะครับเมื่อร่มได้แล้วก็ ใช้เครื่อง เครื่องก็จะผลักเราไปด้านหน้า ฝึกการควบคุมร่มควบคุม สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ วันอาทิตย์นะครับวันหยุดเราก็จะมีการบินกันหลังจากบินเสร็จถ้ามีคนที่สนใจนะครับเราก็จะมาทำการฝึก นะครับในการวิ่งร่ม เพื่อ หาทักษะของแต่ละคนนะครับมีทั้งแบบแบกบินแล้วก็แบกสามล้อเมื่อฝึกจนชำนาญนะครับก็ซื้อร่มเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นให้ครูฝึกได้ลอง เทสร่มให้นะครับ เมื่อหลังจากนั้นซื้อร่มซื้อเครื่องเป็นของตัวเองก็สามารถบินด้วยความปลอดภัยได้นะครับ